สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีกับชาวเพจกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันรอบเย็นนะคะ กับรถมาใหม่ล่าสุด มาใหม่ล่าสุดนะคะฮอนฮูวาแหวน ห้าเก้าสองแปด Toyota Commuter เครื่อง สามพัน เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาปกติเราขายอยู่กัน เจ็ดเก้าเก้า นะคะ วันนี้เอาไปเลยค่ะ น้องหนึ่ง เจ็ดห้าเก้า ถูกที่สุด
ก็
ใครเครดิตดีเอาดอกเบี้ยพิเศษไปเลย สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ
นะครับเปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับอลังการ
เอาแบบเร่งด่วนน้องหนึ่ง
อลังการงานสร้างนะครับเบาะตัวนี้นะครับเป็นเบาะชุดใหญ่นะครับเบาะใหญ่นะต้องขอบอกก่อนนะครับว่าราคาซื้อขายในท้องตลาดก็อยู่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น บาท
ค่ะเฉพาะเบาะ
นะครับเบาะ เบาะเบาะอย่างเดียวนะครับ
และเติมแต่งด้วยเพดานหุ้มด้านบนเรียบร้อยคุณทำความสะอาดได้ง่ายมาก
ก็คือสบายๆนะครับ
คันนี้หุ้มรอบคันน้องหนึ่ง
ถูกต้องนะ
แต่อันเนี้ยน้องหนึ่งต้องบอกเลยว่าผู้บริหารจริงๆ
ครับ
นะคะไม่ไม่ได้รับเอ่อไม่ได้รับเอ่อวิ่งร่องคันนี้เลยคันนี้ไม่ได้รับวิ่งร่องคันนี้ไม่ได้รับพนักงานแบบธรรมดาเพราะอะไรรู้ไหมดูจากเบาะนะคะดูจากการแต่งรถนะคะแล้วก็ไม่ได้วิ่งทัวร์นะคะคันนี้น้องหนึ่ง
ใช่ครับ ครับผม
ทีวีก็พร้อม
พร้อมนะครับ
ผ้าม่านก็พร้อม
อ่า
เบาะวีก็พร้อมนะคะยางก็ใหม่มิชลินอย่างดี
ก่อนครับ หาที่ไหนไม่ได้ท่านได้มิชลินด้วยปีสองพันยี่สิบ
ยี่สิบ
นะยี่สิบ
โอ้โหอย่ามาคุณคุณถ่ายไว้ถ่ายไว้เดี๋ยวมีคนมาขโมยยาง
ปีสองพันยี่สิบ
เออ ยี่สิบถ่ายไว้ถ่ายไว้
นี่ นะ
อาร์ตเดิมไหมน้องหนึ่งด้วยลูกค้าเราหน่อย
อาร์คเดิม นี่นะครับอาร์คเดิมนะครับดูนะครับนี่เขาต้องคาบกาวเป็นแบบนี้นะครับนูนขึ้นมานิดนึงกดลงนะครับด้วยปลายเล็บนะครับกดลงนะครับแต่ไม่นิ่มนะครับแต่ต้องกดลงถ้านิ่มดังดังแป๊กแสดงว่าไล่ใหม่ไม่ใช่นะครับนี่นะครับน็อตไม่แกะ
คันนี้ คันนี้ยางใหม่สี่เส้นผ้าม่านรอบคันทีวีพร้อมเพดานพร้อม
ใช่ครับ จะเอาอะไรอีกครับ
เบาะวีพร้อมคอนโซลพร้อมพื้นสะอาดสะอ้านเดี๋ยวกำลังหาดูว่าคันนี้ควรจะแถมอะไรเพราะมันพร้อมจริงๆเนี่ยค่ะหุ้มรอบคันเลยหุ้มรอบคันเลยคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องทำอะไร
ครับ เพราะว่า นะ
นะคะคุณไม่ต้องทำอะไรขับอย่างเดียวคันนี้พี่ขวัญคะถ้าจัดเจ็ดแสนห้าส่งเท่าไหร่คะเจ็ดแสนห้าส่งหมื่นห้าค่ะนะคะตีไปหมื่นห้านะจ๊ะหมื่นห้าไหวไหมคะซื้อป้ายแดงสองหมื่นกว่านะคะผ่อนวันนี้คุณเอามือสองปีสองพันสิบหกเกียร์ออโต้นะรีบมาซื้อรถนี้ให้หมดเลยเพราะรถใหม่มาแพงมากใครอยากได้รถรีบมาค่ะน้องหนึ่งน้องหนึ่งเปิดฝากระโปรงหน่อย
ครับ เต็มเต็ม นะครับ
เอาให้เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่ารถมันสวยจัดแค่ไหนน้องหนึ่งเดี๋ยวลูกค้าบางคนอาจจะแค่เพิ่งศึกษารถเพิ่งศึกษารถ
ไล่แบบนี้เลยนะครับ
ไล่แบบนี้นี่คือหม้ออะไรคะน้องหนึ่ง
อ่า นี่ก็คือหม้อลมเบรกนะครับ
หม้อลมเบรก
หม้อลมเบรกนะครับตัวนี้จะเติมน้ำยานะครับไอ้หน้าอา น้ำน้ำมันเบรกนะครับ นี่นะครับ รอย mark นะครับ นี่ฝาปิดนะครับ นี่หม้อลมนะ แล้วก็ดูตามท่อนะครับ ต้องดูตามท่อนะครับ เห็นไหมครับ
มี
mark นี่คือจากโรงงานนะ จากโรงงานแสดงรถยังไม่ได้รื้อไม่ได้แกะ แล้วพอมาดูข้างๆนะครับ
ค่ะ
พี่ขวัญครับน็อตนะครับ ที่ตะเข็บไม่มีรอยขันแม้แต่นิดเดียว
สวยจริง
นี่ซอกตะเข็บนะครับ แล้วก็ข้างหน้าฝากระโปรง
ฝากระโปรงเดิมจากศูนย์เลยจ้ะ
นะครับ ออกจากโรงงานเป็นยังไงเป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็เห็นไหม
อ่า จากศูนย์เลยไม่เคยเปลี่ยน
ข้างในต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ
นี่คือกาวเดิมเขานะ
ใช่ครับ
นี่คือกาวเดิมนะคะ ไม่ได้แตะใหม่นะ
แล้วก็ต้อง
สติกเกอร์
มีสติกเกอร์
ซื้อไม่ได้นะจ๊ะ
นะครับ
พวกสติกเกอร์นี้ ซื้อไม่ได้ ต้องมาจากศูนย์เท่านั้น
ทีนี้ไล่ไปต่อนะครับพี่ขวัญครับ
น้องหนึ่ง อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วหม้อลมเบรกแล้ว น้ำยาหม้อลมเบรกแล้ว
เสร็จแล้ว
มาแล้วคราวนี้มามามา มาถึงตรงนี้ก่อน
จน
เอาตรงนี้ก่อน
ใช่ครับ
น้ำยาแอร์
ตัวนี้นะครับน้ำยาแอร์นะครับ หรือที่บางคนเขาเรียกว่าตาแมว
ค่ะ
มันจะดูน้ำยานะครับ ว่าขาดไม่ขาดนะครับ เวลาสตาร์ทเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ และตัวนี้นะครับเป็นคอยนะครับเป็นคอย
รังผึ้งคอยแอร์
ใช่ครับ
เรียกอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
รังรังผึ้งคอยแอร์คือคือบางว่ารถอะไรเราจะมองตรงนี้เป็นรัง
ใช่ครับ
แต่อันเนี้ยมันก็คือรังผึ้งคอยแอร์นั่นแหละ
ถูกต้องครับ
นะ
ตัวนี้นะครับ
ไม่มีแกะนะเนี่ยน้องหนึ่ง
ไม่มีครับเนี่ยครับ เดิมหมดนะครับ
อืม
แล้วก็รังพงรังผึ้งนะครับ ไม่มีล้ม
ไม่ได้เปลี่ยนรังผึ้งใหม่นะไม่ใช่ว่าชนแล้วเปลี่ยนนะไม่มี
นะ ไม่ได้เปลี่ยน
ถ้าชนมันจะกระแทกจากตรงนี้เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะต้องเบี้ยวจะต้องหักจะต้องงอ
ใช่
จะต้องโดนแกะโดนเกาโดนงัดโดนปะทะ
ถูกต้องครับ ถ้าถ้าได้รื้อนะครับ
ไม่มี
มันไม่ใช่รื้อแค่ตรงนี้นะครับ มันต้องรื้อยันตรงนี้เลยนะครับ
หรือเยอะหรือเยอะ
เห็นไหมครับ แล้วก็พอรื้อตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ
นะคะ
ผมต้องบอกเลยนะครับ รถที่กระแทกหน้ามันเยอะๆเลขตรงนี้จะหาย
หรือยังไงก็เห็น
ใช่ และเลขตรงนี้จะหายด้วย
หรือยังไงก็เจอ
เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเลขตัวถัง
เลขเครื่อง เลขถัง
แล้วเขามาทำไว้ข้างหน้าเพื่อให้รู้เลยว่า
รถ
รถต้องดูได้ง่ายว่าไม่มีชน
ใช
นะนี่ไงโดนหนักๆนะครับ
่
ผมบอกเลยหาย
ค่ะ
โปะเหล็กแปะเหล็ก
หายต้องตอกใหม่และแตะเหล็กใหม่ทำสารพัดนะคะถ้ารถบัสเหตุนี่ค่ะนี่ค่ะมอก
<laughs> นะ หลายอย่าง อ่ะ ทีนี้ต่อนะครับ
มอกก็ใส่กิ๊ก
ใช่ครับมกผลิตว่ารถเนี่ย
รถมันใหม่ มันใหม่
ผ่านการตรวจแล้วนะครับ
มันใหม่น้องหนึ่ง
ผลิตในไทยนะครับ และตรงนี้นะครับหม้อพักน้ำนะครับได้ดูสีแต้ม
ไม่มีไม่มีโดนถอดนะ
อ่า ครับ
หม้อน้ำไม่มีตรงไม่มีแตกนะคะตรงนี้เนี่ยดูดิน้องหนึ่งสายเดิมนะคะ
ใช่ สายเดิมสายเดิม
ไม่มีกรอบไม่มีแตกนะคะดูได้สายเดิมๆเลยน้องหนึ่ง
ครับ แล้วก็
มาต่ออันนี้ก็สำคัญหน้าฝน
พักน้ำฝนนะครับ พักอ่าน้ำปัดน้ำฝน
ที่จะพักต้องเติมหน่อยนะหน้าฝนเนี่ยต้องดูนะ
ปัดกระจกนะครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าน้องหนึ่งเดี๋ยวเอาลงนิดนึงอันนี้คือเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอันเนี้ยพวกเนี้ยมันจะมีขีดให้เราเติม
ใช่ครับ
เนี่ยไม่ต้องไปเติมเต็มมากไม่ต้องเติมล้นมากมันมีขีด
เพราะอะไรนะครับ อธิบายเลยดีกว่า
อ่ะ
ตัวนี้นะครับทำไมก็ถึงได้ทำขีดนี้มาหนึ่งนะครับ เวลาเราเติมเราเห็นว่ามันมีช่องว่างเยอะ อย่าไปเติมเยอะนะครับ เพราะว่าน้ำนะครับ ตัวนี้มันเป็นหม้อพัก เวลามันร้อนมานะครับ
มันดัน
น้ำมันก็จะดัน ดันมาอยู่ใน กระป๋องตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราเติมเต็มมันดันมันก็จะดันออกจากฝานะครับ
ฝาก็ฝาก็จะพุ่งออกมา
ใช่ครับทางที่ดีนะครับเติมไม่แค่นี้นะครับดันมาก็แค่นี้เวลาเครื่องเย็นมันก็ไหลกลับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ตัวนี้ถ้าท่านจะเติมเต็มก็แล้วแต่
อันนี้เป็นเป็นอ่าน้ำปัดน้ำฝน
เป็นที่ฉีดปัดน้ำฝนนะครับ
ค่ะ
ถ้าท่านจะเติมเต็มก็แล้วแต่บางทีมันเป็นสีสีนะครับแล้วแต่น้ำยาที่เราใช้
อืม ไม่ต้องตกใจ
นะครับ นี่ก็น้ำเปล่านะครับทางที่ดี
นะ ใช่ค่ะ
ใส่แชมพูหรืออ่าน้ำยาล้างรถสักนิด
เอาไว้ล้างข้างบน
เพราะ ไอ้นี้ด้วยพี่ขวัญเวลาเราปัดนะครับเวลามันลื่นมันจะไม่ดังอีกอ้องอีกอ้อง
อ๋อ คุณหมายถึงว่า ยางที่ปัดน้ำฝนถ้าใหม่เกินมันจะมันก็จะงัดกับกระจก
ใช่ ใช่ใช่ครับ
คุณก็เลยอยากให้ใส่น้ำเทียมปัวไปเพื่อความลื่น
ให้ลื่นๆให้ลื่นๆนะ
เอ๊ะนะคะอ่ะมาต่อค่ะน้องหนึ่งขอเอาลงนิดนึงค่ะ เอาลงเอาเอานี้ลงให้พี่หน่อย
ครับ อ่ะ เอาลงนะครับ
อ่ะเสร็จแล้วนะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า นี่ ที่จริงอ่ะบางคนซื้อรถไปพี่ขวัญบอกนิดนึงโอ้ยพี่ขวัญน้ำไม่ออกที่จริงไม่มีอะไรมาก เวลารถจอดตากฝุ่นตากฝุ่นถ้ามันไม่ออกจริงๆลองเอาไม้จิ้มฟันเงี้ยตรงนี้นิดนึงในรูตรงนี้นิดนึงมันอาจจะตันนิดเดียวไม่มีอะไรมากนะคะ
ใช่ครับ นะ
เอาวันนี้เราลาก่อนดีกว่าน้องหนึ่งค่ะพอพอเป็น
ครับผม
จิบน้ำจิ้มนะวันนี้ลาก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ